ในปัจจุบันประเทศไทยมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ และการขยายตัวของคนในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร ซึ่งส่งผลทางด้านบวก คือมีโอกาสพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจในระดับต่างๆ และด้านลบคือเมื่อมีการพัฒนาเมือง จึงเกิดการขยายตัวของประชากรในกรุงเทพมหานคร ก่อให้เกิดปัญหาการจราจรและมลพิษ จึงเกิดนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เพื่อสร้างงาน สร้างโอกาส ยกระดับมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดี จึงมีการต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือการพัฒนารอบสถานี ตามหลักการ ที โอ ดี จึงเกิดการทำแผนผังการใช้ประโยชน์ที่ดินรอบสถานีรถไฟความเร็วสูง จังหวัดฉะเชิงเทรา สรุปได้ดังนี้ ด้วยทำเลที่ตั้งของสถานีฉะเชิงเทราที่อยู่ใกล้กรุงเทพและภาคตะวันออก ใช้เวลาเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิ สิบห้า นาที ไปสนามบินดอนเมือง สามสิบเจ็ด นาที และไปสนามบินอู่ตะเภา เป็นเวลา หกสิบเอ็ด นาที ทั้งกรรมสิทธิ์ที่ดินของรฟท และแปลงที่ดินข้างเคียง เป็นเนื้อที่ทั้งหมดรวม สามร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ และด้วยศักยภาพของเมืองฉะเชิงเทรา หรือแปดริ้ว เป็นชื่อที่คนในพื้นที่ใช้เรียก ซึ่งมีความหมายที่สื่อถึงประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าตำนานและความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ โดยเมืองฉะเชิงเทราติดกับแม่น้ำบางปะกง โดยโบราณกล่าวว่าจับปลาช่อนแล้วนำมาแล่เนื้อได้ถึงแปดชิ้น หรือที่เรียกกันว่าแปดริ้ว ถัดมาสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นยุคล่าอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจ แปดริ้วจึงได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย มีการสร้างทางรถไฟมาถึงแปดริ้ว จึงเป็นชุมทางรถไฟหลักของภาค นอกจากนี้ยังมีสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมือง วัดโสธรวรารามวรวิหาร ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยปลายอยุธยา เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่นิยมของคนที่จะเข้ามาบนและขอพร โดยมีความเชื่อว่าหลวงพ่อโสธรจะช่วยบันดาลพรให้ และเมื่อสมหวังสิ่งที่นำมาแก้บนคือไข่ไก่ต้ม หรือละคร จากประเด็นในการพัฒนาเมืองและศักยภาพเชิงวัฒนธรรม จึงเกิดเป็นโครงการพัฒนาเมืองที่อยู่อาศัยชั้นดีเมืองฉะเชิงเทรา ควบคู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม รองรับการขยายตัวของกรุงเทพมหานคร โดยโครงการมีวิสัยทัศน์คือ แปดริ้วเมืองที่อยู่อาศัยชั้นดี เชื่อมโยงการเดินทาง ผสานวัฒนธรรมและนวัตกรรมสู่โลกอนาคตที่ยั่งยืน ประกอบไปด้วยผังแนวความคิด หก ด้าน คือ หนึ่ง ผังแนวคิดด้านจราจร สอง ผังแนวคิดด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน สาม ผังแนวคิดด้านที่อยู่อาศัยชั้นดี สี่ ผังแนวคิดด้านพื้นที่สีเขียว ห้า ผังแนวคิดด้านเมืองอัจฉริยะ และ หก ผังแนวคิดด้านวัฒนธรรม ส่งผลให้เกิดมาสเตอร์แปลน ซึ่งประกอบไปด้วย เก้า โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการออกแบบสถานีรถไฟความเร็วสูง และพื้นที่ศูนย์กลางพาณิชยกรรม สอง โครงการออกแบบพื้นที่พาณิชยกรรมรอง สาม โครงการออกแบบย่านพัฒนานวัตกรรมและที่อยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ สี่ โครงการออกแบบโรงเรียนรองรับเมืองใหม่ ห้า โครงการออกแบบย่านที่อยู่อาศัยรูปแบบอาคารสูง หก โครงการออกแบบย่านที่อยู่อาศัยคนรายได้ปานกลาง เจ็ด โครงการวางผังหมู่บ้านจัดสรร แปด โครงการออกแบบสวนย่านอาคารสูง และ เก้า โครงการออกแบบสวนชมเมือง